ขวดใช้ดีก็เลยเป็นสามขวด
วันนี้หนึ่งลังเลย
ใช่ ความอุดมสมบูรณ์อ่ะมันผิดกันเนาะใบเขียว ใบเข้มใบนาเพี้ยไม่มากวน คือว่าเราประหยัดต้นทุนได้เยอะปุ๋ยใส่น้อยพอฉีดครั้งแรกก็รู้เลยนะเพี้ยมันไม่มาเนาะ
เพี้ยไม่มาใบไม่มีงิกมันแทบจะไม่มีเพี้ยเลยตอนเนี้ย
เราเราใช้ชุดแรกเนาะชุดแรกก็ดีเลย ใบใหญ่ใบกลางเพี้ยไม่มา ถ้าบางกรเรายังต้องใช้ยาแบบเป็นแบบยาคุมไข่นะยาคุมไข่แพงนะไป
วันเจ็ดวันอ่ะผีเสื้อบินวนหมดแล้วอันนี้ฉีดแทบไม่มีบินนะ
พอใช้แมกมาลาวาแล้วใบมันไม่มีเพี้ยไม่มีแมลงมากวนไงเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกการแตกใบอ่อนดีแล้วใบใบใบจะออกมาเสมอเมื่อปีที่แล้วใบไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะใบใหญ่ใบเขียวใบนาปีนี้ใบสมบูรณ์มากเลยเนี่ย
แมกมามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
ลองใช้แมกมาดู เออของเขาก็รู้สึกว่ามันดี เพี้ยจักจั่นไม่มีลายแดงไม่มีเพี้ยไฟไม่มีหนอนไม่มีรู้สึกว่าของเขาก็ใช้ดีอยู่นะใช้ไปแล้วใบมันเลี่ยมดีครับ
แล้วไอ้ระยะการฉีดได้ฉีดถี่เหมือนเมื่อก่อนนี่ไหม
เออห่างยาไปประมาณสิบห้าวันแล้วมาดูใบเออใบมันเกลี้ยงไม่โดนอะไรกินไม่โดนแมลงไม่โดนเพี้ยกินก็ผมก็แปลกใจเออแสดงมันใช้ได้
ตอนที่จะฉีดแมกมาแมลงกวนในตอนนั้นอะ
มันก็มีอ่ะ มีพวกเพี้ยจักจั่นกวน แล้วก็เอ่อเพี้ยไฟมันจะมาดูดน้ำเลี้ยง
อ๋อ
ที่เส้นใบ
ฉีดยากำจัดแมลงอย่างเดียวไม่ไม่ใช้แมกมาคิดว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ผมคิดว่ามันช่วยไม่ได้อะมันก็ได้แค่อยู่ระยะแค่คืนเดียว
คืนเดียว
ค่ะยอดหายนะยอดมันหายค่ะใบมันแห้งกรอบเลย
ใบแห้งกรอบเลยใช่ไหมไอตอนนั้นที่เห็นใบแห้งกรอบรู้สึกยังไง
ใจเสียหมดเลย
ใจเสียหมดเลย
ไม่ไม่อยากเข้าสวนเลย
หลังจากใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะต้นเล็กๆนะก็ดีขึ้นค่ะตามลำดับ
เอาแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาแล้วเอามาผสมยาเนี่ยไอยาตัวที่ผสมนี่ตัวเดิมไหม
ค่ะตัวเดิม
ฉีดไปกี่กี่รอบใบถึงแตกออกมาใหม่ยอดมาใหม่
สองรอบสามรอบก็เห็นขยายโคนโคนใบมันขยายนะพอใจค่ะพอใจอยู่ระดับนี้พอใจค่ะที่ไม่ได้กิ่งใหม่เขาหมดเลย
ครับ
มันป่วยเขาป่วยมานาน
ฉีดไปห้ารอบได้ต้นกลับมาใหม่สมบูรณ์อย่างนี้เลย
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากเอาสั่งชุดแมกมากับลาวามาใช้เห็นว่าใช้ทั้งสามชุดแล้ว
ค่ะดีขึ้นเยอะค่ะพวกเออเพลี้ยจักจั่น
ครับ
พวกไก่ปลาเนี่ยเพลี้ยแป้งมันหายไปเลยค่ะ
ครับตอนแรกก่อนที่จะสั่งแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวามาใช้ต้นทุเรียน มีอาการหนักประมาณไหนครับ
มันเป็นแบบก้านธูปอะแล้วก็ไม่รัดแล้วก็แมลงตัวขาวๆเกาะเต็มกิ่งเลย
เกาะเต็มกิ่งเลย
พอใช้ตัวนี้ครั้งแรกปุ๊บมันหายไปเลย
หายตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอครับ
หายแล้วก็ดีขึ้นแล้วใบก็ดีขึ้น คนผ่านไปผ่านมาก็ถามว่าใช้อะไร
โอ้
ใช้อะไรทำไมหายก้านธูป ก็เขาบอกเขาว่าใช้แมกมา คือว่า
เอาผสมอะไรบ้างเอาผสมอะไรบ้างแมกมา
ฉีด ฉีดเชื้อรา
ครับ
มีเชื้อรากับ ยาฆ่าแมลงผสมเข้าไป
ผสมในถังเดียวกันเลย
ค่ะถังเดียวฉีดพันลิตรทั้งหมดเนี่ย
ครับ